ไอ้เห็นไอ้ตรงบ้านใหญ่ๆไหมไอ้ตรงกองไฟอ่ะใช่ป่าวะไอ้ข้างหลังอ่ะมันมีที่นอนอยู่3ตัวมันจะเข้าไปยังไงวะนะ
นี่ไงที่เล่นเกมเออใช่ๆ 3เออมันเป็นที่เล่นเกมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละมันเป็นเกมของต่างประเทศ
อ๋อ
เออมีข้างหลังเข้าไปอีกนะน่ะโอเค
ไป
พร้อมชน กุญแจหยิบมายังอะ
หยิบไปแล้ว
อ๋อพี่เปิดประตูให้แล้ว
ลุย
เฮ้ยใจเย็นใจ
<laughs>
พี่ทะลุประตูเข้าไปได้ไงอะ
ที่เปิดไงไปคิดก่อน
อ๋อ เราต้องไปหาเครื่องปั่นไฟก่อนอันแรกอะไป
เราฮะ มาเรามาหาเครื่องปั่นไฟเปิดเต็นท์ก่อน
อืม
มีตุ๊กตา
ตกใจ
<laughs>
นี่ตุ๊กตา
เขามีเกมโยนห่วงด้วยว่ะ
เออใช่เขามีเกมโยนห่วง แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคนในเต็นท์ล่ะครับ
เออ
หรือว่าจะเป็นเจสันหรือเปล่า
เจสันอะไรแน่ๆเลย เออเห็นไหมพี่เห็นไหมพี่ก็ว่าอยู่มันน่าจะจุดไฟได้
เออ หาคนป่ามาเผา
เอออัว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 
<chuckles> อย่าให้มีนะไอ้สัส
<laughs>
กูเลิกเล่นจริงๆนะ เฮ้ยดีเลยอาโอเคเราก็ตั้งต้นกันได้แล้ว
สว่างเลยทีเนี้ย
ก่อนอื่นเราจะยอมใจกับการเล่นเพลง ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาว โอ้โฮเพี้ยนไอ้สัตว์กูไม่เล่นแล้ว
กีตาร์ทิ้งไว้นานไงไม่มีใครมาตั้งสาย
อ๋อนี่ไงกระดานเกม
เหรอเล่นได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โหอะไรวะเซ็งเป็ด
มันเป็นเกมโยนถุงเออผมจำได้แล้ว เกมโยนถุงให้ลงรู
บ้านหลังเดิม ที่เดิมๆ
กูตายตรงนี้เลย
เดี๋ยวไปเปิดประตูก็คือนะมันตามมานะ
อืมเกิดตรงนี้เปล่า
เครื่องปั่นไฟอยู่ที่เดิมครับผม
โอ้แจ่มเลยเปิดเสีย
เฮ้ยตรงเจสันนะมันมีฟองอากาศขึ้นอ่ะ
อาพี่เดินมา
น่ะบุ๊บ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  เราโดดลงไปไม่ได้จริงดิ ใช่ไหม
ลองดูอะ
โดดไม่ได้อะลงไปไม่ได้ติ
เออดูได้
ดลงไปไม่ได้ติดประมาณไม่เขี่ยดิ
<chuckles>
<laughs> ว้า
ไอ้
<laughs> ไป
ไอ้เหี้ย
เรา
เออ เปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วครับ
ผมเปิด EMF รอเลยเผื่อเขาทำปรากฏการณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง เปิดไฟก่อนเลยอย่างแรก <chuckles>
เดี๋ยว ไปตั้งหน้าบ้านก่อนเลยเมื่อกี้มึง หลอกกูเฮ้ยเจอแล้วกุญแจแม่งอยู่หน้าบ้านเลย
เหรอเปิดไฟ
เออ เก็บกุญแจ <laughs> มันเดี๋ยวเราไปเปิดทางแคมป์เลยดีกว่าไหมพี่ว่านะการผีด้วย
ไล่เปิดทั้งแคมป์เลย
เออพี่ว่านะต้องเล่นอย่างนั้นปะ โอ
สว่าง
้ บรรยากาศมันช่างน่าอยู่จริงๆเลยเหมือนงานวัดเลยว่ะ
งั้นวะ
พี่คิดว่านะถ้าประเทศไทยไม่มีแบบแคมป์แบบพวกเนี้ย ว่าดีนะเว้ย
พี่
ฮะ ไฟดับ
ครับ หรือว่าดับตามธรรมชาติ
โอ้
อืมเราคิดไปเอง
ใช่ใช่ ใช่ดับตามธรรมชาติ
เราคิดไปเอง
ลมมันแรง
ลมมันแรงใช่
ไม่แต่ปกติลมแรงไฟต้องลามไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ ให้หมด โอเค เราได้เข้าบ้านแล้วใช่ไหม
โอ้คือเราใช้เครื่องปั่นไฟคือเราใช้ตะเกียงได้แล้วเว้ย
เอาเหรอ
ใช่เปิดในเต็นท์ได้แล้ว
ว้าวยอดเลย
โอ้โห โคตรดีดีจะจัด ไหนเปิดให้หมด สว่าง
Are you here?
เฮ้ยเอาเลยเหรอ ยังไม่เข้าบ้านมาเลยเนี่ยอุ้ยเชี่ยแม่งมาแล้ว
พี่ได้ยินไหม
ได้ยินดิตรงนู้นน่ะ
เขาร้องเพลงกับกีตาร์พี่แอบเต็นท์พี่แอบเต็นท์แอบเต็นท์
ไปแล้ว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 
ปิดปิด
ปิดเร็วปิดเร็วปิดเร็วปิดดิอีดอก
ใครปิดกู
ปิด ปิด ปิดอีดอกปิด ปิด ดับไฟ
ปิดไฟ
เขาเล่นกีตาร์จริงดิเราส่องตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เผื่อเขาเดินมา
ได้ยินเสียงฮือฮือร้องเพลงอ่ะพี่ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินดิก็ได้ยินเหมือนกัน
เสียงฮือฮืออะไรสักอย่างอ่ะ กูอยู่นี่ทั้งเกมได้ไหมกูไม่ออกไปแล้ว
<laughs> ไม่ได้
<chuckles> อบอุ่น แต่เต็นท์นี้มันมีรับค่ะ
เฮ้ย ได้ยินเสียงคนเดินปิดไฟมันปิดไฟไม่ได้ปิดไฟไม่ได้ปิดไฟไม่ได้ คือตัวอะไร มันคือตัวอะไรวะ ตัวอะไรอะตัวอะไร
ไม่รู้ เห็น กูเป็นตัวเลยกูเห็นแล้ว
ตัวอะไรวะ
เปิดประตูอะไร เปิดประตู
ไม่เห็นอะพี่ไม่เห็นตัวมันอะ
ไปยังวะ
ไปเร็วเปิดปิดไฟได้เร็ว ไม่เห็นตัวมันอะ
ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนล่ามโซ่อ่ะพี่
ไปไหม
ได้ยินไหมเออไปเถอะ
ไปบ้านไปบ้านกันเถอะไปแล้วไปแล้ว
ไปเถอะไปเถอะ
โอ้แม่เจ้าแม่งมันได้บรรยากาศดีมากปิดประตูก่อน เดี๋ยวมันโผล่มา
บ้านเจสันปะวะเนี่ยเจสัน are you here? เฮ้ยเฮ้ย
พี่ อะไรพี่มีเอฟ อะไร
อ๋อ อ๋อเสียงเครื่องปั่นไฟพี่ขึ้นมาข้างบนเถอะ
ด่าขึ้นไป มันอยู่ข้างบน
ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว
มันอยู่ข้างบนแม่งดักเราทุกทางเลย
ก็บอกเลยมันอยู่ตรงไหนก็ได้ เออ เฮ้ยเสียงข้างบนบนบ้านเสียงบนบ้านได้ยินไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมาออกไปออกไป พี่อยู่ไหน
เอ็นอยู่ข้างบ้าน <laughs> อ้าวเขานอนกันอย่างนี้เลยเหรอขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
โดดขึ้นเตียงนอนเลยเหรอ
มันแนวไหนวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้โห
เรามีโอชาบอร์ดไหม
แม่มาพ่อมา
มาเหรอ
มา
รู้ได้ไง
มันมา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 
ได้ยินไหม
มันหัวใจมันเต้นนะพี่ก็เลยเดินไปแอบที่มุมเนี่ยแหละ
พี่ได้ยินไหม
เฮ้ย ดับไฟแล้วแล้วมันให้เรามาหาอะไรในบ้านน่ะในเมื่อมันไม่มีอะไรไม่ใช่หรอ
เออมันต้องมีสักอย่างดิ เอาเปิดได้ด้วยเหรอ
เนี่ย เปิดได้
กระดูก
ไหน
กระดูกนี่ กระดูกเหมือนจริงมาก
โอ้โหมันใหญ่
กระดูก กระดูก <chuckles> ตัวเบ้อเร่อเลย
เก็บ เราก็มาพิจารณ์ผีใช่ไหมว่าเราเจอผีอะไร
ใช่แต่เรายังไม่เจอเบาะแสส้นตีนเลยเลย <chuckles>
เฮ้ยวิทยุว่ะ
อยู่ไหนไม่ได้ยินเลย
เมื่อกี้มีคนเปิดวิทยุจริงๆเอาไงเราจะกลับไปที่เต็นท์ไหมหรือว่าเราอยู่ในบ้าน เราน่าจะเอา UV มาว่ะ
เออ
รอยนิ้วมืออย่างเงี้ย
ผม ตอนนี้อยู่ในรถหมดเลยพี่ของอ่ะผมแอดมาทุกอย่างอ่ะมันอยู่ในรถหมดเลยเว้ย ไอ้สัตว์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 ใครจะอยู่กูไม่อยู่ เรามุก
กูเข้าห้องกูเข้าห้องกูเข้าห้อง
กูไม่อยู่
กูเข้าห้อง
กูไม่อยู่กูไม่อยู่
อีเมลไม่ดังว่ะรอบเนี้ย ตอนแรกมันดังเว้ยไม่ดังแล้ว
พี่เอา EMF มาปะ
เอามาพี่เปิดอยู่
เครื่องไอ้เนี่ย เครื่องสื่อสารกับผีอะ
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้ <chuckles> พาผมกลับไปที่รถ
ไปปั่นไฟก่อน
ปั่นไฟปั่นไฟก่อน
ไปปั่นไฟก่อน
ฆาตกรจะแขวนแล้ว แล้วใครเปิดประตูบ้าน
ไม่ได้เปิด
ชัดเลย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ดับไฟก่อน
เสียงประตูบ้านเปิดได้ยินไหม
ไม่แน่ใจว่าประตูบ้านเปล่าไม่ได้เสียงเหมือนเด็กเลย
แอดแอดเสียงแอดเสียงแอด
พ่อมาพ่อมา มันมาอยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้ดับไฟดับไฟอยู่แถวนี้ไฟนี้ โอ้ โหใครจุดไฟแช็กวะ
โป๊ะแตกเพราะไฟแช็ก ไอ้เหี้ย
เสียงไฟแช็ก กูได้ยินไฟแช็กชิกๆแล้วมันก็เอาเลย
เกินไป
เหี้ยจัด
พี่เราว่าเรากลับไปอยู่บ้านของเรา <chuckles> อย่าไปเล่นเลยแมปเหี้ย เล่นยากเกิน